ประกาศขายโรงแรม 35 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของดารานักแสดงหนุ่มที่ออกมาประกาศขายโรงแรมหรู เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถและเป็นขวัญใจสาวๆแม้จะมีลูกแล้ว ซึ่งล่าสุดดาราหนุ่มได้ควงภรรยาสาวคนสวย อิ๋วกิติยาหมากสีทอง มาเปิดใจเล่าเรื่องราวในชีวิตต่างๆผ่านรายการคุยแซบโชว์ มีบางช่วงบางตอนพูดถึงประเด็นขายโรงแรมหรูฟรีด้า Friday Boutique Hotel ราคา 35 ล้านบาท ที่ภรรยาบอกว่าอันนี้เป็นของรัก สร้างตั้งแต่เขาไม่มีอะไร ไปเดินวัดที่มาด้วยกัน ถมดิน ดูแลกันมาตลอด ต่อมาตัดสินใจขายด้วยอะไรหลายๆอย่าง อันนี้เป็นของที่เรารักและดีมากๆ ถ้าน้องอยู่กับคนที่มีความสามารถด้านบริหารมากกว่าเราก็จะดีกว่า อิ๋วมีหลายอย่างต้องทำก็เลยไม่มีเวลา ปกติเราจะดูแลผ่านกล้อง ซึ่งถ้าเราจะดูแลให้ดีจริงๆ คือควรไปดูแลถึงสถานที่ไปอยู่ที่นั่นเลย X ทิตินันท์สุวรรณศักดิ์กล่าวต่อว่า ต้นไม้ก็ปลูกกันเอง หญ้าน้ำพุ 2,000 ต้นน่ะ ทำเองหมดเลย อะไรเราก็ปลูกทำกันเอง ซึ่งเปิดขายอยู่ที่ 35 ล้านนี้ ได้โรงแรม ที่ดิน มีร้านกาแฟด้วย นอกจากนี้อิ๋วบอกต่อว่า เวลาที่เราใส่ใจอะไรเยอะมากๆ ทำให้เวลาจะดูแลสามี ลูก ธุรกิจที่มีมันน้อยลงไป ด้วยเหตุผลนี้อาจเป็นหลักด้วย รวมไปถึงต้องดูแลคุณแม่ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วด้วยนั่นเอง